พร้อมนะไปนะ พี่ดี้พี่ดี้คะวันนี้มาลาคุณอาเป็นครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายไม่มีอีกตั้งหลายวัน พี่ยังมาได้อีกหลายวันค่ะ
อ๋อ นี้ได้มีพูดคุยกับคุณอา นะคะ
พี่ก็ได้บอกพี่เอ๋ไปว่า เออพี่ได้มาส่งพี่เอ๋นะคะ มา มารดน้ำทำความเคารพแล้วก็มาขออโหสิกรรม ในสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่แบบอาจจะแบบเคยมีกระทบกระทั่งกันหรือว่าอะไรก็มาอโหสิกรรมให้กันในวันสุดท้ายอะค่ะ
เพราะว่าอย่างคุณอาพี่ดี้เคยบอกว่าคุณอาเป็นคนที่พาเข้าวงการเป็นคนสำคัญเป็นคนที่มีพระคุณ
ก็คือว่าจริงๆต้องพูดว่าถ้าไม่มีพี่เอ๋ไพโรจน์เนาะ ก็คงไม่มีปัทมาปานทอง เพราะว่าชื่อเนี้ย จริงๆชื่อเต็มของพี่คือปัทมาวดี แล้วแล้วตอนหนังใกล้ๆจะฉายพี่เอ๋ก็พูดว่าโอ๊ยปัทมาวดีมันยาวไปมันเชยมันเหมือนนางเอกลิเกอย่างเงี้ยพี่เอ๋บอก ก็ตัดวดีออกก็เหลือเป็นแค่ปัทมาปานทองก็คือ ก็รู้สึก รู้สึกสำนึกในบุญคุณเนี้ยตลอดเวลาแล้วพี่ก็จะมักจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าไม่มีพี่เอ๋ไพโรจน์ให้โอกาสพี่ถึงสองครั้งสองครั้งจริงๆนะคะในวัยที่พี่ประมาณเก้าขวบหนึ่งครั้งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งพี่เอ๋ทำหนังที่ทำหนังใหญ่เองพี่เอ๋ก็มาตามพี่กลับไปเล่น เป็นนางเอกพี่ก็คือไม่รู้จะเรียกบุญคุณนี้ว่าอะไร มันมากกว่ามันเหมือนมันเหมือนพ่อแม่เราคนหนึ่งที่ให้กำเนิดเรามาแล้วก็แบบ โอเคในช่วงในช่วงกลางทางอาจจะไม่ได้เจอกันเพราะทุกคนก็มีมีภาระมีชีวิตของตัวเองที่จะต้อง ไปสู้รบกับชีวิตตัวเองเนาะแต่แต่พอพี่อะ ได้ เหมือนชีวิตเราเริ่มผ่อนแล้วเราก็เริ่มสบายขึ้นเราก็เริ่มเริ่มมีเวลาให้คนรอบข้าง ให้ครูให้อาจารย์ให้เพื่อนให้อะไรมากขึ้นแต่แบบ พี่เอ๋กลับไม่รอแล้วไง พี่เอ๋ก็คือหนีไปก่อนหนีสบายไปก่อนแล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่า พี่ยังติดค้างบุญคุณนี้อยู่
ในวันที่พี่ดี้ได้รับโอกาสในตอนนั้น
ค่ะ ใช่พี่ถือว่าพี่โชคดีที่ได้โอกาสนั้นถึงสองครั้ง
ที่
มันมันหายากมากนะการที่เราจะอยู่ๆจะได้เป็นดาราเลยเนี่ยมัน มันไม่มันเหมือนฝันมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อาเอ๋แนะนำหรือว่าบอกอะไรพี่ดี้บ้างไหม
เห็นว่า
พี่เอสอนทุกอย่างค่ะสอนการแสดงสอนพาให้ภรรยาคือพี่พรนะคะพาไปลดความอ้วนพาไปซื้อเสื้อผ้าคือแบบ คือถ้าพ่อแม่ให้กำเนิดเราพี่เอ๋กับพี่พรก็เป็นคนที่ให้กำเนิดเราอย่างน้องเบสเนี่ยก็คืออุ้มมาตั้งแต่แบบเบาะ เพราะว่าพี่ก็จะเข้าไปคลุกอยู่ที่บ้านเลิกเรียนตอนเย็นพี่ก็ต้องนั่งรถไปที่บ้านพี่พรพี่เอ๋นะคะไปเรียนการแสดงไปลดความอ้วนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกที่พี่เอ๋เจอกับพี่ดี้ค่ะตอนนั้นเห็นว่า ยังไงคุณแม่เป็นคนฝากเข้าวงการ
มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากก็คือพี่เอ๋ดังมากตอนนั้น
ค่ะ
ในสามภาควัยอลวนรักอุตลุดแล้วก็ อุตลุดบัมอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็พี่อ่ะก็วิ่งไปดูดาราเพราะว่าพี่เอ๋อะค่ะเอารถมาซ่อมแถวบริเวณที่แม่พี่ขายของ และพี่อ่ะก็ได้ยินเขาตะโกนกันว่าเอ้ยไพโรจน์มาไพโรจน์มาเราก็วิ่งไปดู แล้วก็ด้วยความที่คนจนอะนะคะก็ก็รู้สึกว่าเหมือนแม่ก็คงพูดไปแบบไม่ได้คาดคิดว่าว่ามันจะได้แม่ก็บอกว่า พอพี่เอ๋เดินผ่านหน้าร้านแม่ก็บอกว่าคุณไพโรจน์คะฝากน้องเล่นหนังด้วยคน พี่เอ๋เขาก็หยุดมองพี่แต่คือพี่อาจจะโชคดีคือพี่เป็นเด็กแบบออกฝรั่งฝรั่งนิดนึงผมหยิกหยิก แก้มยุยยุยแดงแดง พี่เอ๋ก็ถามพี่ว่า เล่นได้เหรอเราอ่ะพี่ก็บอกเล่นได้ค่ะ ไม่เป็นเด็กไม่กลัวคนเนาะ แล้วก็พี่เอ๋ก็เออโอเคแล้วพี่เอ๋ก็ไป เราก็คิดว่าทุกอย่างมันคือจบไม่มีอะไรแล้วก็คือจบเราก็เรียนหนังสือช่วยแม่ขายของไปตามชีวิตเรา ผ่านไปไม่นานไม่นานจริงๆไฟสตาร์ค่ะส่งคนมา ตรงที่แม่ขายของอะค่ะแล้วก็ให้พี่ไป test หน้ากล้องตอนนั้นพี่ประมาณแปดเก้าขวบ เรียนอยู่เกษมพิทยาพี่ก็แบบอะไรคือ test หน้ากล้องก็คือไม่รู้จักเนาะแต่ก็อ่ะไปเขาให้ทำอะไรก็ทำก็ไปบ้านคุณลุงสักกะก็สรุปก็คือได้เล่น อ่ะก็ได้ก็ไม่ได้เจอพี่เอ๋อีกเลยเพราะว่าพี่เอ๋ก็คือทำงานของพี่เอ๋เราก็คือทำงานของเราแล้วเราก็เด็กมากอ่ะไม่รู้ว่า ต้องทำอะไรกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เรื่องนี้พี่เอกเป็นคนฝากฝากมาใช่ไหมคะให้พี่ดี้ไป
ใช่
test หน้ากล้อง
เหมือนพี่เอ๋คงไปบอกที่ไฟสตาร์ค่ะว่ามีเด็กอย่างนี้อย่างนี้อยู่ตรงนี้นะสนใจไหมไปเอามาดูซีอะไรเงี้ยเพราะรูปถ่ายก็ไม่มีไม่ไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีมือถืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม พี่ก็โอเค ก็ไป test นะก็เอาได้เล่นก็จบไปเล่นหนังเรื่องแรกเสร็จแล้วพี่ก็กลับมาเรียนหนังสือต่อก็จบ ก็คิดว่าจบ ไม่จบไงพอผ่านไปเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองอีกห้าปี พี่เอ๋กลับมาตามที่เดิม ให้ไป test หน้ากล้องเล่นเด่นหนวดพ่อตาเป็นหนังเรื่องแรกของพี่เอ๋
อ๋อ
ที่ผ่านมาเองพี่ดีได้ทราบอาการป่วยของ เอบ้างไหม
คือตอนที่พี่ถ่ายละครกับพี่เอ๋อยู่เรื่องของช่องเจ็ดนะคะเรื่อง มาดามบ้านนาก็พอจะทราบว่าพี่เอ๋อะทำบายพาสมาแล้วแต่คือเราอะก็เข้าใจว่าทำบายพาสแล้วมันก็คือมันก็คือดีแล้วเนาะอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พอหลังๆเราก็คือไม่ได้คุยกันเรื่องเจ็บป่วยอีกเลยเพราะว่าคือในในความเป็นพี่กับพี่เอ๋อะค่ะมันจะมีความเคารพที่มากมายอยู่แล้วก็ไม่เราจะไม่กล้าพูดเล่นเหมือนเพื่อนในเพื่อนดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกเกรงใจเราจะแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
การจากไปสร้าง ความเสียใจให้กับพี่ดี้มาก
เพราะทุกอย่างมันกระทันหันมากเลย
เหมือนพ่อตายนะ
อืม
เหมือนพ่อตายจริงๆ พออ่านไลน์เราก็คือยืนร้องไห้เราก็แบบไม่จริงหรอก เขาคงเดี๋ยวนี้ข่าวปลอมมันเยอะ ก็เลยโทรหาเบส เบสบอกจริงก็คือแบบ เมื่อวานทั้งวันก็คือแบบ อืม มันก็คงเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เราก็ต้องรับรับรู้แล้วก็ เรามีชีวิตอยู่ ตอนนี้เหมือนพี่เอ๋เป็นตัวอย่างให้ทุกคนว่า อย่าดูว่าร่างกายเราแข็งแรงภายนอกนะคะ เราก็ต้องดูแลภายในร่างกายของเราด้วย แล้วก็อย่าประมาท เพราะว่า หัวใจอะค่ะ มันสามารถ เสียได้ทุกขณะจิตจริงๆ
เห็นบอกว่า
ไม่ทันได้
ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพี่เอเลย
ใช่ แต่ก็คือแบบ
เราอยากทำอะไร
พี่อะ
การตอบแทนนะคะ
พี่อะก็รู้สึกว่าแบบในระหว่างทางอะพี่เวลาพี่เอ๋ทำละครนะคะพี่ก็จะได้ไปเล่นไปช่วยเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่า เป้าหมายจริงๆของพี่อะพี่อะตั้งเป้าไว้ว่า ปีเนี้ยต้องไปสวัสดีปีใหม่พี่เอ๋ จะโทรไปพูดว่าอะไรดีพี่เอ๋คะอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่กล้าอะ ก็เลยแบบเอ๊ะเขาอยู่ไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็รู้สึกติดไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็คือไปไหว้พี่พรภรรยาพี่เอ๋แทนได้ ก็คือดูแลน้องๆไป
เสียใจ
อืม
เสียดายไหมคะกับกับสิ่งที่เราอยากทำแต่วันนั้นไม่กล้าทำ
เสียดาย บอกตัวเองเลยว่าจากวันนี้จะไม่รออะไรอีกแล้ว
อืม
ถ้าอยากทำอะไรต้องทำ จะไม่รู้สึกว่าเอออย่าเลยเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อย่างนั้นน่ะ มันคาใจมากมันคาใจมากจริงๆว่าแบบเราอะไปไหว้คนได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
เราอะมีมีความสามารถเราเดินได้เราขับรถไปได้แต่เราอะแค่เราไม่มีความกล้าที่เราอะจะไปบอกว่าพี่เอ๋ขาวันนี้พี่เอ๋อยู่ไหนคะจะเข้าไปสวัสดีปีใหม่ ไม่กล้ามันมันฟังแล้วมันไม่น่าเชื่อแต่มันคือเรื่องจริงเพราะว่าแบบ เหมือนพี่โตมากับพี่เอ๋ที่ พี่เอ๋จะเป็นคนเงียบๆเนาะสมัยก่อนจะไม่ค่อยคุยเล่น และพี่ก็จะคุยเล่นแต่กับพี่พรแต่กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะกลัว กลัวและเกรง มากกว่า
คือนับถือ
ขนาดตอนที่กลับมาเล่นละครกับพี่เอ๋เรื่องแรกอะ ผ่านไปแบบเป็นสิบปีแล้วนะ พี่แบบ แรกๆก็คือแบบ พูดบทไม่ได้เลยอะมันเกรง
อ๋อ
มันเหมือนเราอะเกรงเกรงอาจารย์เกรงบารมีคือเกรงไปหมดอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบผ่านไปสักคิวแรกคิวที่สองก็เริ่มดีขึ้น แต่ระหว่างเดย์ก็ไม่ได้คุยเอิญหยอกก็นะ พี่เอคะสวัสดีค่ะแล้วก็พี่เอเขาก็ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความ เคารพรักมากกว่าความแบบสนิทแบบ หยอกเอิญน่ะ
สิ่งที่พี่ดี้นับถือศรัทธาในตัวพี่เอ๋ที่เรานำเป็นแบบมาเป็นต้นแบบเนาะให้เราคือเรื่องอะไรคะพี่ดี้
พี่เอเป็นต้นแบบของความพยายาม
ค่ะ
พี่เอพยายามทำทุกอย่างตั้งใจทำทุกอย่างแล้วสิ่งที่พี่อ่ะ ได้มาจากพี่เอ๋เลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือพี่รู้สึกว่าโอกาสเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคน ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่มีโอกาสพี่จะให้โอกาสกับคนอื่นเหมือนที่พี่เอง ก็เคยได้รับจากพี่เอ๋ มันสำคัญที่สุดนะคะต่อให้เรามีฝีมือแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่เคยมีโอกาสเราจะไม่ได้แสดงมันออกมา
อยากพูดอะไรถึง คุณเอ๋ครับ
คุณพ่อคะพี่ดี้นับถือเป็นคุณพ่อคนที่สองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าพี่เอ๋อะค่ะสบายไปแล้วแล้วก็ที่เหลือเมื่อกี้ก็คุยกับเบสว่า มีอะไรที่พี่ช่วยได้บอกพี่พี่ทำเต็มที่ถ้าพี่ช่วยได้ ก็ไม่ต้องเกรงใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เราก็ได้จากพี่เอ๋มาเยอะหมายถึงว่าพี่เอ๋การให้อาชีพคนนะคะมันดีกว่าให้เงิน มันดีกว่าแบบให้ของรางวัลอะไรมากอะถ้าเราได้ช่วยอะไรน้องหรือว่าทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับครอบครัวพี่เอ๋ได้อะเราก็อยากทำ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ดี้ขออินเสิร์ตก่อน
น้ำมูกไหล